สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเรานะครับในรายการสยามวาไรตี้นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางททบ
สยามวาไรตี้ค่ะ
5 นะครับกับโครงการดีๆ
ค่ะ
Neo Star Project 2 มัธยมนะครับ ตอนนี้อยู่กับ N55 นะครับ
ค่ะ
โรงเรียนเทศบาลอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร
ค่ะ
พร้อมกับคุณครูพัชตะครูปิ่นนภานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น
คุณครูก็ยัง
้องๆทุกๆคนด้วย สวัสดีครับ
มาคุยกับคุณครูกันดีกว่าว่าใช้เพลงอะไรคะ
ชื่อเพลงไปฝันค่ะ
ปลายฝัน
แล้วเวทีใหญ่ๆอย่างนี้เราเคยไปไหมคะ ยังเลยเป็นน้องเป็นชุดแรก
ยัง เป็นเวทีแรกไหมเวทีแรกตื่นเต้นไหมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันไหมว่าน้องๆจะตื่นเต้นหรือไม่ตื่นเต้น
ว่า เห็นบอกตื่นเต้นไปชมการแสดงของน้องๆกันดีกว่าครับ
บางครั้งเวลาเราท้อ มันก็มีเรื่องราวให้เราต้องคิด ในเมื่อทุกๆสิ่ง ไม่มีอะไรที่มันจะง่ายไปเสียทุกอย่าง แต่ถ้าเราล้มแล้วไม่พยายามที่จะลุกขึ้นต่อสู้กับมัน ฝันของเราก็ไม่สำเร็จ จงเดินตามความฝัน และต่อสู้กับมัน แล้ววันนั้น ก็จะเป็นวันของเรา
ท้อไม่ยอมแพ้ให้ใจอ่อนแอ ไม่เหนื่อยไม่แพ้กับเหตุการณ์ที่ผ่านมา จากคนธรรมดา บุญน้อยโดยวาสนา ต้องเสียน้ำตาเสียเวลาแต่ไม่เสียใจ ต้องอดต้องฝืนต้องอดทนและไม่เคยบ่น ฝ่าแดดลมฝน อดทนเพื่อก้าวเดินไป บุกเบิกทุกทางเพื่อไป ถึงจุดหมายเส้นทางหวังไว้ ให้เป็นดังที่ใจฝัน ทุกวันนี้ที่ยืนอยู่คือฝันที่เป็นจริง ได้ทำทุ ทุกสิ่งสมปรารถนา
เซอร์เปิดตัวนักร้องก็ต้องเปิดให้เรียกว่าชัดเจนกว่านี้นะครับ ให้ระยะห่างให้นักร้องเขาเด่นค่อยๆเดินออกมานะครับก้าวอย่างสง่าและอย่างมั่นใจนะครับ
น้องนักร้องนำค่ะลูกโกรธใครมาหรือเปล่าคะ
ได้
พี่มองเหมือนสายตาเหมือนน้องโกรธไงแต่เวลาน้องยิ้มเนี่ยเห็นไหมสายตามันออกมานะคะ
สื่อในเรื่องของอารมณ์ครับน้องครับ อารมณ์ที่เราจะสร้างฝันนะครับ ตามชื่อเพลงเนี่ยปลายฝันนะครับ ความฝันของเราเนี่ยสายตาของน้องเวลาร้องที่สังเกตดูแล้วคือยังไม่มั่นใจ
ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ N55 นะครับ
ค่ะ
โรงเรียนเทศบาลอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ พบกับรายการสยามวาไรตี้ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในภารกิจประจำวันถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง Bio Advanced Day Cream ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
เรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ ที่ทุกคนต้องหมั่นดูแล ผมอยากเห็นคนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดี อย่าประมาทนะครับ มาดูแลรักษาสุขภาพด้วยกันวันนี้ เพื่อตัวของคุณและคนที่คุณรัก
Neo Life ชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
เราต้องขอขอบคุณนะคะ บริษัท Neo Life International ค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ ผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Neo Life นะครับ
สยามธุรกิจชาแนลค่ะ
พวกเรา N55 ค่ะโหวตคะแนนให้พวกเราด้วยนะคะ